สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีสิงห์ทุกท่านเลยนะคะ มาเช็คพลังงานให้กับชาวราศีสิงห์ อีกไม่กี่วันก็จะสิ้นเดือนพฤศจิกายนแล้ว พลังงานของชาวราศีสิงห์เป็นอย่างไรบ้าง อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีสิงห์ค่ะ ขอพลังงานชาวราศีสิงห์ ชาวราศีสิงห์เป็นอย่างไร อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ข่าวดีอะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีสิงห์ พลังงานของคุณเป็นยังไงคะ ใบแรกเลย The Chariot นะคะ ว้าว เกิดอะไรขึ้นแบบ บางทีบางครั้งมันก็เกิดแบบ ไม่ทันได้ตั้งตัวนะ ความรวดเร็ว หุนหัน การตัดสินใจ การเดินทาง มี จังหวะโอกาสเกณฑ์มากๆเลยที่คุณจะได้เดินทางบ่อยๆในช่วงนี้ หรือว่าเดินทางไกล เดินทางต่างประเทศ หรือว่าได้รับข่าวดีจากแดนไกลทางไกล คนแดนไกลเดินทางมาหา ได้รับ เรื่องราวพลังใจแล้วก็แรงบันดาลใจ ถ้าคุณรู้สึกว่าตอนนี้คุณตั้งเป้าหมายไว้เพื่อที่จะเดินไปสู่ความสำเร็จ จงอดใจสู้ให้ได้ เพราะว่าความทะเยอทะยาน ความมุทะลุไม่ว่าจะล้มหรือจะข้ามน้ำข้ามทะเลหรือว่าจะข้ามอุปสรรคอะไรก็แล้วแต่คุณกำลังจะก้าวไปสู่ความสำเร็จไป เข้าสู่เส้นชัยนะคะ ในเป้าหมายความฝันสิ่งที่ตั้งไว้นั่นเอง สวยงามมากๆเลย The Chariot นะ หรือว่าการเดินทางบ่อยๆในช่วงนี้ก็ถ้าได้เดินทางบ่อยๆ ออกไปทำนู่นทำนี่ข้างนอกบ่อยๆ ก็เรียกได้ว่าเป็น energy พลังงานของการขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงทำให้มีโชคดีมีพลังงานดีๆเข้ามานะคะ หรือว่า ถ้ารู้สึก ไม่มีเกณฑ์ที่จะไปไหน แต่คุณรู้สึกว่าใจคุณอยากที่จะออกไปข้างนอก อยากที่จะแบบเดินไปปากซอย เดินไปตรงนั้นตรงนี้จากไม่เคยไปก็ลองดูใกล้ๆก็ได้ค่ะ ใกล้ๆระยะทางที่ไม่ไกลก็จะทำให้รู้สึกว่าอาจจะออกไปสูดเย็นๆ อากาศเย็นๆ หรือว่าไปนั่งจิบเบียร์ที่ไหนสักที่หนึ่งนะคะ ปล่อยชิลๆ อารมณ์ความรู้สึกแบบสบายๆ เพราะว่ามันจะทำให้เราได้ ขับเคลื่อน เหมือนกระจายพลังงานบางอย่างนะคะ ไปสู่พลังงานที่ดีๆนะคะ ไป รับ พลังใจแรงบันดาลใจหรือว่าไปรับไอเดียนะคะ ได้รับไอเดียในการเปลี่ยนแปลง การดีไซน์ การออกแบบอะไรใหม่ๆของเรา อาจจะเป็น เช่นอยู่ๆอาจจะออกไปแล้วก็นึกไอเดียได้ มีไอเดียใหม่ๆอยากทำ หรือว่าคิดอะไรใหม่ๆได้ มันทำให้เราได้คุยกับตัวเอง เราเรียนรู้กับตัวเองเวลาที่เราออกไป สู่สิ่งใหม่ๆ ออกไปทำ อะไรข้างนอก ออกไปนั่งทำงานข้างนอก ออกไปคิดงานข้างนอกแบบนี้ค่ะ มันทำให้เราได้มี energy ดีๆ แล้วทำให้เราได้สมองเราปลอดโปร่งโล่งนะคะ ทำให้ได้มีสิ่งที่ นึกคำพูดว่าอยากพูดสิ่งนี้ นึกสิ่งนี้อยากที่จะทำสิ่งนี้แบบนั้น คุณอาจจะรู้สึกว่า เซอร์ไพรส์ตัวเองก็ได้กับบางอย่างที่คุณคิดไว้หรือว่าสิ่งที่คุณลืมไปนะคะ Page of Swords คุณใกล้เข้าถึงบางอย่างที่คุณกำลังที่จะได้รับคำตอบแล้วล่ะนะคะ การติดต่อการพูดคุยการเจรจาหรือว่าถึงเวลาแล้วจริงๆที่คุณจะบางอย่างที่มันไม่ชัดเจน บางอย่างที่ติดขัดอะไรบางสิ่งมันก็จะ ได้รับ ข่าวดี การพูดคุย ความกระจ่างที่กำลังจะเกิดขึ้น และอย่างที่บอกไปค่ะ ว่าคุณจะต้องวางแผนดีๆนะ ในช่วงนี้เป็นช่วงทิ้งท้ายปีเก่าในช่วงของปีหน้า วางแผน ให้ดีทุกอย่างมีความเสี่ยง แน่นอนในอนาคต ถ้าเราไม่วางแผนเราไม่ทำอะไรเลย เราไม่กระตุ้นตัวเอง เราไม่กระตุ้นพลังงานตัวเองขึ้นมาให้มีสิ่งใหม่ๆเข้ามา ให้มีงานสำรองนะคะ มันเกิดอะไรขึ้นก็ได้ในอนาคต เพราะฉะนั้น ตระหนักว่าทุกอย่างคือความเสี่ยงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางการทำอะไรแบบนี้ก็วางแผนสำรอง มีสติมีสมาธิกับตัวเองเสมอนะ ชาวราศีสิงห์ The Moon Queen of Swords Queen of Cups อารมณ์ความรู้สึก กำลังบ่งบอกคุณ ถ้าคุณรู้สึกว่า คุณต้องการปลดปล่อยพลังงาน energy ของตัวเองก็ทำในสิ่งนั้น คุณเป็น ผู้ซึ่งบุกเบิกความสำเร็จในชีวิตของตัวคุณเอง จงเป็นตัวของตัวเอง จงเข้มแข็งแข็งแกร่งเพื่อตัวคุณเอง เพราะว่าคุณกำลังสร้าง วิถีชีวิตสร้างไลฟ์สไตล์ให้กับตัวตนของคุณ คุณแหละเป็นผู้ตัดสินใจ คุณเป็นผู้เลือกผู้ตัดสินใจในชีวิต เป็นคนที่อยากที่จะตัดอะไรออกไป อยากที่จะสร้าง memory ใหม่ๆอะไร คุณสามารถที่จะทำได้ เพราะฉะนั้นจงเข้มแข็งกับตัวเอง จงเชื่อในสัญชาตญาณของคุณ คุณคู่ควรที่จะได้รับความสำเร็จความสุขในชีวิต แล้วก็ชีวิตที่ดี ดีกว่าเดิม แล้วก็ดียิ่งยิ่งขึ้นไป เพราะนั้นอดทนเข้มแข็งแข็งใจไว้กับสิ่งที่คุณฝัน เพราะคุณรู้สึกรับรู้ได้ ถ้าคุณหมดพลังใจกำลังใจ ขอให้คุณเชื่อมั่นว่าคุณต้องมีความหวัง คุณต้องมีจินตนาการ คุณต้องเชื่อใน intuition ของคุณที่คุณรับรู้รู้สึกได้ ถึงแม้ว่าคุณจะเจออุปสรรคอะไร ถึงแม้ว่ามันยังมาไม่ถึง แต่คุณจงมั่นใจในตัวเอง ความมั่นใจการเป็นกำลังใจให้กับตัวตนของคุณ แล้วก็ความเด็ดขาดในตัวตนของคุณนั้น มันจะสร้างกำแพงที่ทำให้คุณมีความเข้มแข็งมากขึ้น กล้าตัดสินใจ กล้าลุยได้ด้วยตัวเองมากขึ้น ถึงแม้ว่าคุณจะเดินทางคนเดียว ถึงแม้ว่าคุณจะทำงานคนเดียว ถึงแม้จะเป็น ผู้นำครอบครัวเป็นเสาหลักให้กับครอบครัวคุณก็สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ด้วยลำแข้งของตัวคุณเองนะคะ เพราะฉะนั้นจะคิดจะจัดการจะติดต่อจะพูดคุยจะเดินทาง ใจเย็นๆในการวางแผนใจเย็นในการคิดแล้วก็ประมวลผลสิ่งที่มันกำลังจะออกมานะคะ แล้วก็ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นอะไรที่มันรวดเร็วเข้ามาก็มีสติกับตัวเองเสมอ อย่าเชื่อใจอย่าไว้ใจใครง่ายนะคะ จงเชื่อในสิ่ง ที่คุณมีความดีงามในสิ่งที่คุณเป็น ตัดสินใจในสิ่งที่ถูกต้อง เชื่อมั่นในสิ่งที่ถูกต้อง อะไรไม่คือไม่ อะไรจบคือจบ อะไรเก่าๆตัดออกไป เริ่มต้นชีวิตใหม่ สิ่งใหม่ๆก็กำลังจะเกิดขึ้นที่คุณ นี่คือชีวิตใหม่ของคุณ สวยงามมากๆเลย และบอกได้เลยค่ะว่า ไม่ว่าสิ่งที่คุณกำลังเจอคือเรื่องของอะไรก็ตาม แต่คุณกำลังเริ่มเข้าสู่chapter ใหม่ๆในชีวิต เพราะนี่คือ Ace of Wands ความอดใจรอสิ่งที่คุณทำ คุณพยายามมากๆ ไม่ว่าคุณจะ ล้ม คุณจะเจออุปสรรคอะไรก็ตามแต่นะคะ คือไม่ว่าจะมีอุปสรรคขวางอะไร คุณก็สู้ไปได้ลุยไปได้ผ่านพ้นมาจนถึงทุกวันนี้คุณเก่ง คุณมีความสามารถมากๆ และในสิ่งนั้นอ่ะ คุณยังไปต่อได้ในชีวิต มันยังคงต้องไปต่อ มันยังคงต้องมีอะไรที่เข้ามาทำให้คุณต้องจัดการ แต่ขอให้เชื่อมั่นอย่างที่พูดไปว่าความสำเร็จสิ่งเซอร์ไพรส์กำลังจะเกิดขึ้นที่คุณ Ace of Wands เรื่องราวกะทันหันข่าวดีเซอร์ไพรส์ที่คุณรอคำตอบมานานแสนนาน ที่คุณพยายามแล้วพยายามอีกกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ เพราะว่า Queen of Wands เมื่อคุณตัดสินใจแล้ว เมื่อคุณรู้สึกแล้วนะ คุณมั่นใจว่าคุณจะไปต่อในความสำเร็จให้ได้ คุณรู้นี่ว่าคุณมีแผนอะไร คุณรู้ว่าความเข้มแข็งของคุณ ไม่ว่าใครจะว่ายังไง ใครจะดูถูกยังไง ได้เจออุปสรรคอะไร ได้ยินอะไรลบๆมา ปล่อยไว้ วางไว้ เพราะคุณรู้ว่าคุณทำอะไร คุณรู้ว่าคุณรู้สึกอะไร คุณรู้ว่าความสำเร็จกำลังจะเกิดขึ้นที่คุณ Queen of Wands ถ้าคุณไม่สร้าง ถ้าคุณไม่คิด ถ้าคุณไม่ทำ ความสำเร็จจะเกิดขึ้นได้ยังไง วิธีชีวิตใหม่ๆ เส้นทางชีวิตใหม่ๆจะเกิดขึ้นกับคุณได้อย่างไร เพราะฉะนั้นนี่คือพลังแห่งราชินีไม้เท้าผู้ซึ่งมั่นใจในตัวเอง confidence independence อยู่ที่คุณ ความรู้ความสามารถ ความเป็นผู้นำไฟแห่งแสงสว่างอยู่ที่ตัวตนของคุณ เมื่อคุณตัดสินใจแล้ว เมื่อคุณลงมือลงทุนลงแรง ลงความรู้กับตัวเองแล้ว คุณก็จะประสบความสำเร็จ แต่ความสำเร็จนั้นนะคะ ได้มาจากแสงสว่างในสิ่งที่คุณทำ 1 2 3 4 ในชีวิตที่คุณแบบ ใช้ทั้งการเรียนรู้ ใช้ทั้งการเสาะแสวงหา ใช้ทั้งความอดทนกว่าที่จะได้มา จากความสามารถของตัวเอง เป็นตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะคะ ก็เรียกได้ว่าคุณก็กำลังจะเกิดเรื่องราวสิ่งใหม่ๆ Ace of Cups ในชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้น อยู่ดีๆ ก็ได้รับข่าวเซอร์ไพรส์เรื่องของธุรกิจการงานการติดต่อที่ราบรื่น อยู่ดีๆ ก็ได้พบเจอเรื่องราว สิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข สิ่งที่คุณเสาะแสวงหา และก็ Temperance ค่ะ The Lovers เกิดขึ้น เรื่องของความรักใจเย็นๆ ใครเข้ามาจีบเข้ามาพูดคุยก็คุยเรียนรู้กันไปก่อน แล้วก็ใครที่รู้สึกว่ารู้จักกันมานานแล้ว Two of Cups เกิดขึ้น คุณก็อาจจะได้ขยับสถานะความสัมพันธ์นะคะ พบเจอคนรักหรือว่ากำลังพบเจอเนื้อคู่คู่ที่ใช่ในระหว่างการเดินทางหรือว่า ใครบางคนที่แนะนำให้คุณได้รู้จักหรือ ใครบางคนจะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณ ทำให้คุณรู้สึกว่าการปรับความเข้าใจการพูดคุยนั้นราบรื่นเป็นไปในทางที่ดี นั่นหมายถึงว่าการกลับมาที่เป็นคู่แท้ซึ่งกันและกัน แต่ถ้าใครไม่ใช่คู่แท้ เชื่อว่า สัญชาตญาณของคุณบอกคุณได้ว่าใครคือคนที่ใช่หรือไม่ใช่นะคะ Soul Connection Spiritual ความรักความสัมพันธ์ใครบางคนคิดถึงคุณมาก ใครบางคนที่อยู่ไกลคุณ ใครบางคนที่คุณยังไม่เจอ มันมีความผูกพันของ Spiritual Connection ส่งความคิดถึงความรักความรู้สึกมาให้กับคุณ เตรียมตกหลุมรักรักแรกพบกับใครบางคนที่อยู่ไกลจากคุณ หรือคู่แท้ที่เป็นคู่บุญบารมีกันนะคะ ขอคำตอบ perfect timing ทุกคนมีจังหวะชีวิต ทุกคนนะคะ เพราะฉะนั้นเชื่อในจังหวะชีวิตนิดนึง อะไรที่พยายามอะไรที่สู้มาแล้ว ยังไม่สำเร็จมันยังไม่ใช่จังหวะชีวิต และเมื่อถึงจังหวะชีวิตเมื่อไหร่อย่างที่บอกค่ะ มันจะเซอร์ไพรส์มากๆ มันจะใช่ มันจะ flow มันจะลื่นไหล มันจะไม่ ได้ยากได้เหนื่อยเลย มันจะเป็น step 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 ของมันเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรักหรือว่าเรื่องของอะไรก็ตามนะคะ แต่ความรัก ต้องออกตามหาแต่ไม่วิ่งตามหาความรัก และความรักให้ความรู้สึกบ่มเพาะ ให้ความรู้สึกมันเติบโต ไม่พยายามไม่ฝืนนั่นคือความรักที่เป็นคู่บุญบารมีใช้เวลาในการที่จะเรียนรู้กันไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ชาวราศีสิงห์เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ